วันนี้มาดูชาวนารดน้ำต้นแตงโมกันนะคะ
ตั้งใจสุดๆแล้วนี่ ทดลอง ทดลอง
ชาวนาทดลองปลูกแตงโมครั้งแรก จะรอดไหม
นี่ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณกี่วันเนาะ ครึ่งเดือนมั้ง
เกินละมั้ง
28 ก็ประมาณครึ่งเดือน 20 วัน ได้แค่นี้แหละ
<laughs> ปลูกครั้งแรก
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
ทุลักทุเลเหมือนกันเนาะ
ทดลองปลูก ถ้าปีนี้ได้ผลก็จะจัดเป็นไร่เลย ปีหน้า ปีนี้ก็ทดลองปลูกไว้ก่อน สักสามร่อง คอยดูว่าจะได้ผลผลิตไหมเนาะ รอติดตามตอนต่อไปเด้อ ชาวนาจะอัปเดตตลอดเลย ว่าปลูกแตงโม
น่าจะได้กินมั้งชาวนา เริ่มแตกยอดแล้วนะ
เริ่มแตกยอดแล้ว เริ่มขึ้นมาแล้ว ดู วันนี้รด ตั้งใจรดเนาะวันนี้ วันว่าง